สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะ สังเกตเกสรจะสวยมากเลยนะคะ จริงๆแล้วจะสวยมากเลยค่ะ สีก็จะสดใสดูสวยมากเลย ก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกากเพชรทึบตา TW นะคะ ข้างในก็เป็นเนื้อทรายตาเพชรเหมือนกันค่ะ ดอกกุหลาบนี้ก็จะเป็นดอกที่ดูมีมิตินะคะ ก็จะเป็นลดหลั่นกันชัดเจนมากค่ะ สวยงามค่ะ ดอกเนี่ยจริงๆสวยมากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยเขามีแบบสองสี ป้าศรีอยากให้มันเป็น สีเดียวกัน ให้มันมองเป็นสีเดียวกันก็เลยทำสีนี้ในคลิปนะคะ สวยงามค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปของป้าศรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าศรีนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ เนื้อทรายตาระฆังนะคะ ตัดที่ความยาว 68 เซนติเมตร พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1 เส้นที่3คล้อง เส้นที่2 เส้นที่4เราก็สอดมาในช่องของเส้นที่1นำมาคล้องเส้นที่3ค่ะ รวบเข้ามาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน ของแต่ละเส้นพาดเฉียงมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดล็อกไว้ค่ะ กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ ก็พลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ 2 3 4 ได้4เส้นแล้วนะคะ แล้วก็หยิบเส้น ด้านล่างของ4เส้นนี้นะคะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นจะหยิบขึ้นมาพาดทับไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็เหลือ3เส้นแบบนี้ค่ะ เราก็หยิบเส้นด้านล่างของ3เส้นนี้สอดเข้าทางช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ช่องที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่3เส้นสุดท้าย สอดเข้าทางช่องที่1ไปโผล่ในช่องที่3แบบนี้นะคะ รวบเข้ามาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับด้วยค่ะ ค่อยๆดึงไปนะคะ กระชับแล้วเราก็จะพลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นทางขวาสุดพาดลงมาค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือ3เส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นขวาสุดสอดเข้าไปในช่องที่1นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ช่องที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องที่1ไปโผล่ช่องที่3นะคะ พลิกกลับมาดึงให้กระชับค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดไปตามแนวเขานะคะ ลอดไป3ช่องนะคะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เราก็ดึงให้กระชับอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาจากนั้นเราก็จะทำเกสรนะคะ จับพลิกไปแบบนี้ค่ะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกมาอีก1ครั้งค่ะ สอดในช่องถัดมาค่ะ เราก็จะลอดมา3ช่องนะคะ ลอดไป3ช่องนะคะ ก็มาโผล่ตรงนี้นะคะ ก็ดึงไว้หลวมๆก่อนนะคะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดในช่องถัดมา ลอด3ช่องเขาก็จะมาโผล่เรียงกันกับเส้นเมื่อกี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาดึงให้เขาเท่าๆกันนะคะ เท่ากันแล้วเราก็จะพลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดเก็บปลายลอดไป3ช่องนะคะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดครบแล้วเราก็จะพลิกมา ตัดปลายออกไปเลยค่ะ ก็จะเหลือไว้นิดนึงค่ะ ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของกลีบกันเลยนะคะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสตา TW นะคะ ตัดมา 8 เส้นนะคะ ความยาวที่ 42 เซนติเมตรค่ะ สอดเข้าไปด้าน ใต้ของปลายที่ตัดเว้นไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ดันเข้ามาค่ะ เข้ามาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะสอดเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวป้าศรีสอดให้ครบทุกเส้น แล้วเราก็มาดูกันใหม่นะคะ ก็ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับพลิกมา ด้านหลังแบบนี้นะคะ โค้งหมุนมาหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดในกลีบถัดไปเลยค่ะ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ กลีบต่อมาค่ะ พลิกไปด้านหลังนะคะ หมุนมาหนึ่งรอบค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดในกลีบถัดมาเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ พลิกมาด้านหลังค่ะ หมุนมาหนึ่งรอบค่ะ พลิกไปด้านหลัง เราดึงไว้พอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็ไม่ต้องหลวมเกินไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดในกลีบสีขาวนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ จัดให้กลีบก็เท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ สอดลอดไป3ช่องนะคะ ก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พลิกมาด้านนี้ค่ะ ก็หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกไปแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดเข้าไปในกลีบแรกเมื่อกี้นี้ค่ะ กลีบถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ นี่เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้าย กลีบอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ใช่กลีบแรกนี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ สอดลอดไป3ช่องเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ เขาหนืดๆเขาจะสอดยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวหาตัวช่วยค่ะ ก็ได้ตัวช่วยมาแล้วค่ะ เราก็จะสอดไปพร้อมกันนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แล้วก็ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ พลิกกลับมาค่ะ ก็จับพลิกไปด้านหลังนะคะ ก็สอดในกลีบถัดมาค่ะ ดอกนี้เป็นดอกที่ง่ายมากนะคะ พลิกไปด้านหลังแล้วก็พลิกสอดในกลีบถัดไป เหมือนตอนขึ้นแถวแรกเลยค่ะ กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ ด้านในนะคะ เราก็จะมาดึง ให้กลีบเท่ากันนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จับ พลิกมาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดในกลีบถัดมาก็จะข้ามมาช่องหนึ่งนะคะ ข้ามมาเส้นหนึ่งค่ะเนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ จับพลิก ไปทางซ้ายค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดในช่องถัดไปก็ข้ามไปหนึ่งเส้นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะลอดเส้นแรกนะคะ เราก็จะมาจัดให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเก็บปลายกันเลยนะคะ เหลือพอดีเลยค่ะ แล้วก็ตัดให้ ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังก็สอดไปตามแนวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ดึง กลีบสีชมพูออกมานิดนิดนึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ